สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นการสอนการ Copy Multi Value Attribute นะครับ จาก item หนึ่งไปยัง หลาย ๆ item นะครับ โดยที่จะเป็น item ที่มี Product Name เดียวกันเท่านั้นนะครับ สำหรับ วิธีการเพิ่ม Multi Value Attribute นะครับ จะมีการสอนไปที่ คลิปชื่อว่าการเพิ่ม Multi Value Attribute เข้าไปใน item นะครับ สำหรับการ Copy นะครับ ก่อนอื่นกดเข้าไปที่หน้า item นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง จะเลือกเป็น Philips Essential A60 นะครับ สำหรับตัวนี้ผมจะลอง Copy Dimmable ทั้งหมดนะครับ ก็คือตรงนี้จะมี 0 ถึง 10 V แล้วก็ DALI DMX TRIAC นะครับ กดเข้าไปเช็คที่หน้า Item Card นะครับ แล้วก็ไปที่ Table Multi Value Attribute นะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่า มี Attribute Value ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ที่เป็น Multi Value Attribute แล้วก็กดไปอีก item หนึ่งนะครับ เพื่อเช็คว่าตรงนี้ไม่มีนะครับ ลองอีกสัก item หนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ ครับสำหรับการ Copy Multi Value Attribute นะครับ คลิกไปที่ item ที่เราต้องการให้มันเป็น ตัวต้นทางนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ item นะครับ เลือกไปที่ Copy Attribute and Field นะครับ กดขยายดูครับ แล้วก็สำหรับตรงนี้นะครับ Source Item ก็จะเป็น item ที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ ที่หน้า item แล้วก็ Target Item Code คือเราต้องไปเลือกนะครับ ในนี้ก็จะแสดงPhilips Essential A60 นะครับ กดขยายมาดูครับ นี่ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ สมมุติว่า ผม ตรงนี้สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเลือกทั้งหมดหรือว่าเลือกแค่บางตัวนะครับ อย่างอันนี้ผมจะลองเลือก สัก3ตัวนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ มันก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับ ว่า Item Code ที่เราเลือกไป ของ Target นะครับ ของตัวปลายทางมีกี่ตัว แล้วก็เราก็ต้องไปที่ ในส่วนของ attribute นะครับ แล้วก็เลือกที่ multi value attribute นะครับ กด สวิตช์เปิดไปนะครับ ตรงนี้เราก็จะเลือก สามารถเลือกได้นะครับ สมมุติว่ามันมีมากกว่า1แล้วเราต้องการเลือกแค่1อัน สมมุติว่ามันมีอีกอันหนึ่งนะครับ เราก็กด select ออก สมมติว่าเราจะไม่เลือกอันนี้ แต่ว่าจะเลือกอีกอันหนึ่ง แต่สมมติว่าเราจะเลือกอันนี้ เราก็กด select ติ๊กถูกไปนะครับ แล้วก็กดโอเค ตรงนี้สวิตช์มันก็จะ on แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ ถ้าเราเลือกแค่ multi value attribute นะครับ แล้วก็กดโอเคไป ปุ๊บ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่าPhilips Essential A60 นะครับ ก็จะมี multi value ขึ้นมา 3 ตัวนะครับ 3 item นะครับ กดเข้าไปดูที่หน้า item card ของตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีเพิ่มมา 4 value นะครับ ลองเช็คอีก item หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ 4 value เหมือนกันนะครับ ลองเช็คตัวอื่นที่เราไม่ได้เลือกนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ กดเข้าไป ตรงนี้จะไม่มีนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เลือกที่หน้า Copy Attribute and Field นะครับ และสมมุติว่า เรามีตัวนี้นะครับ สมมติตัวนี้มันมีแค่2 value นะครับ เราสามารถ copy ไปทับ 3 value ได้ไหมนะครับ4 value ได้ไหม เราสามารถ copy ไปทับได้นะครับ คือเราเลือกที่ ตัวนี้นะครับ ที่มี 2 value แล้วก็ คลิกไปที่ item แล้วก็ copy attribute and field นะครับ เลือก target นี่นะครับ มันก็จะโชว์ว่าตัวนี้ ตัวที่เราเลือก ตัวที่มี 4 value นะครับ เราก็เลือกไป สมมติว่าเราเลือกทั้ง 3 ตัวเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ 4 ตัวอะไรก็ได้ครับ ตัวที่มี รวบไปเลย 5 ตัวแล้วกันครับ คือตัวที่มี ทั้งมี multi value attribute dimmable อยู่นะครับ แล้วก็ตัวที่ไม่มีนะครับ กดโอเคไปครับ แล้วก็เลือก multi value attribute นะครับ ติ๊กไป แล้วก็อันนี้กดโอเคได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับ กดโอเคไปครับ นี่นะครับจะเห็นได้ว่ามีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ รวมซอสที่เราตั้งเมื่อกี้ด้วยนะครับ มันก็จะมีนะครับ เท่านี้แล้วก็กดเข้าไปดูสักตัวหนึ่งครับ ก็จะเห็นได้ว่ามี 2 value นะครับ ครับสำหรับการ Copy Multi Value นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ